พงษ์ทอง วันนี้ก็กลับมาพบกับชุดพุทธธรรม ซึ่งเป็นตอนที่ สิบสอง ก็เป็นตอนที่สองของหัวข้อชีวิตคืออะไร และเป็นหัวข้อที่สำคัญหัวข้อหนึ่ง เรียกว่ามันใหญ่ระดับเป็นหมวดเลย ถ้าแบ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสี่ส่วน คำถามที่ว่าชีวิตคืออะไร หรือหมวดทุกข์นั้นก็คือหนึ่งหมวด และเป็นหมวดที่ยากที่สุด ยากกว่าหมวดที่สองที่ล่ำลือกันว่ายาก ก็คือเหตุแห่งทุกข์หรือปฏิจจสมุปบาท แต่ถ้าเกิดคุณผ่านด่านนี้ไปได้ ปฏิจจสมุปบาทจะเป็นเรื่องง่ายทันที และภิกษุน้อยคนในเมืองไทยหรือในโลกก็ตาม ที่จะสอนในหมวดนี้ ส่วนมากเขาจะเน้นหมวดที่สี่ ก็คือชีวิตควรดำเนินไปอย่างไร ควรเป็นอยู่อย่างไร ในแง่ศีล จิตตะ และปัญญา ทำไมผมถึงเน้นไอ้เรื่องชีวิตคืออะไร เพราะว่ามันเป็นเส้นทางลัดที่จะทำให้คุณเข้าใจในเรื่องของปริยัติได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่ามันจะยาก มันจะท้าทายสมองซะหน่อย แล้วก็ที่ถามกันมามากก็คืออยากจะชมคลิปอื่นๆของชุดพุทธธรรม คุณก็อาจจะค้นหาด้วยคำว่า ลอย Academy เมื่อเจอช่อง ลอย Academy แล้วก็ไปกดที่ Playlist ใน Playlist ก็จะมีชุดหนึ่งที่ชื่อว่าพุทธธรรม และในนั้นก็จะเต็มไปด้วยคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพุทธธรรม ที่ผ่านมาก็มี สิบเอ็ด คลิปแล้ว อันนี้เป็นคลิปที่ สิบสอง สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้ ที่ผมตั้งปริศนาธรรมเอาไว้ ว่าจะทำให้หุ่นยนต์ เอ ไอ เนี่ยให้มีจิตใจเหมือนมนุษย์จริงๆ จะต้องใส่อะไรเข้าไป และมีผู้สนใจคอมเมนต์เยอะเหลือเกิน และผมก็ดีใจที่ว่าไม่มีคอมเมนต์ไหนเลย ที่ตอบว่าจะต้องใส่ดวงวิญญาณเข้าไปในหุ่นยนต์ เหมือนกับผีถ้วยแก้ว ก็แสดงว่าผู้ชมในช่องนี้เนี่ยมาถูกทางแล้ว หลายคนก็ตอบเรื่องของขันธ์ เรื่องของเวทนา สัญญา บางคนก็พูดถึงอัตตาบ้างละ ก็แสดงว่าสนใจกันจริงๆ ในเบื้องต้นและผมได้บอกในคลิปก่อนหน้า ว่าองค์ประกอบของชีวิตนั้นมีสามส่วน ก็คือหนึ่งเรื่องของร่างกาย หรือจะเรียกว่า body หรือ hardware ก็ได้ แต่พระพุทธเจ้านั้นเน้นคำว่าร่างกายที่รับรู้ เรียกสั้นๆในบาลีว่ารูป หรือ corporeality ในภาษาอังกฤษ ในแง่ที่ว่ามันเป็น mass ของร่างกายที่มีการรับรู้ และส่วนที่สองก็คือเรื่องของจิตหรือ mind ภาษาคอมพิวเตอร์ก็คงจะใช้คำว่าซอฟต์แวร์ และอันที่สามที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง ก็คือส่วนเชื่อมต่อระหว่างร่างกายกับจิตที่เป็นตัวรับรู้ ไอ้ส่วนนี้เรียกว่า consciousness ถ้าเกิดคุณสลบ ไอ้ consciousness ก็หายไป ก็เรียกว่า unconscious ถ้าคุณฟื้นกลับคืนมามีสติเหมือนเดิม ไอ้ conscious ก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราก็จะแบ่งองค์ประกอบของชีวิตเป็นสามส่วน ก็คือร่างกายที่รับรู้ได้ แล้วก็สะพานเชื่อมมาสู่จิต แล้วก็ตัวจิตเอง ผมเขียนเป็นไดอะแกรมได้ตามที่เห็นในขณะนี้ และถ้าผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ย ผมอยากให้เงยหน้าดูไดอะแกรมสักนิดหนึ่ง ไอ้สะพานเชื่อมเนี่ยเรียกว่าการตื่นรู้ consciousness ในภาษาบาลีเรียกว่าวิญญาณ ไอ้การที่เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย บาลีเขาเรียกว่าขันธ์ ตอนนี้เราก็มีสามขันธ์ละ หรือสามก้อน ผมอยากจะให้ดูคำอธิบายของศาสนาอื่น หรือความเชื่ออื่นสักนิดหนึ่งที่มีมาก่อนพระพุทธเจ้า คำอธิบายเมื่อคนสลบไม่ได้สติ ลัทธิผีหรือศาสนาผีของไทยโบราณ หรือว่าของความเชื่อโบราณของเผ่าพันธุ์ต่างๆเนี่ยมีมาก่อนศาสนาพราหมณ์ แล้วก็ส่งอิทธิพลให้ศาสนาพราหมณ์เชื่อเหมือนกัน ก็คือประกอบด้วยมิ่งและขวัญ ไอการที่คนสลบนั้นก็คือขวัญออกจากร่าง ต้องทำพิธีเรียกขวัญให้กลับเข้ามาหามิ่ง แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้อธิบายแบบนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ส่วนที่มันเชื่อมต่อระหว่างร่างกายกับจิตเนี่ย ซึ่งเรียกว่าวิญญาณเหมือนกันเนี่ย วิญญาณอันเนี้ยมันไม่ทำงาน ก็คือ consciousness ไม่ทำงาน มันเป็น unconscious เพราะฉะนั้นคุณต้องแยกให้ดีว่าคำอธิบายแบบไหนเป็นแบบพราหมณ์ แบบไหนเป็นแบบพุทธ และสิ่งที่ผมสอนนั้นคือคำอธิบายแบบพุทธ ผมไม่ได้บอกว่าคำอธิบายแบบพราหมณ์ผิด แต่โดยส่วนตัวผมเชื่อคำอธิบายที่ใกล้เคียงกับวิทยาศาสตร์มากที่สุด ก็คือการเชื่อมต่อหรือที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์เนี่ยเกิดไม่ทำงานต่างหาก สัตว์ก็เช่นกัน เวลาสลบหมดสติ ก็แสดงว่าวิญญาณขันธ์มันไม่ทำงาน ทีนี้ลองมาคิดด้วยกัน การสร้างจิตมนุษย์เทียม หนึ่ง เราก็ต้องสร้างความฉลาดเทียมขึ้นมา ถูกไหมครับ ไอ้ความฉลาดเทียมเนี่ยก็เรียกว่า เอ ไอ Artificial Intelligence อันที่สอง ต้องสร้างความรู้สึกทางกาย ถ้าหุ่นยนต์ของคุณไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกความละมุนละไมของขนสัตว์ที่นุ่ม ไม่รู้สึกความอบอุ่นจากการกอด มันก็จะขาดสิ่งที่สำคัญตรงนี้ไป และอันที่สาม ไอ้ความรู้สึกทางกายเนี่ย มันนำไปสู่ความอยากได้ และความไม่อยากได้ เราจะมาดูอันแรกกันก่อน ความฉลาดเทียมมันคืออะไร ความฉลาดเทียมก็คือการเลียนแบบความฉลาดจริงนั่นแหละ และไอ้ความฉลาดที่ว่านี้มันคืออะไร มันก็คือโปรแกรมที่สามารถเรียนรู้ปรับแก้วิธีทำงานได้จากความผิดพลาดที่พบ โดยมันต้องมีคุณสมบัติ สาม อย่างต่อไปนี้ หนึ่ง มันสามารถรับรู้ข้อมูลใหม่ได้ สอง มีความจำ มีความระลึกได้ เข้าใจกติกาและเป้าหมาย ถ้าเกิดคุณจะสร้างให้มันเล่นเกม คุณก็ต้องบอกว่ากติกาคืออะไร และเป้าหมายของการเล่นเกม ท้ายที่สุดแล้วจะให้มันเป็นยังไง และอันที่สาม ต้องสามารถให้มันแก้ไขโปรแกรมของตัวมันเอง นำไปสู่การตัดสินใจแก้ไขตามเป้าหมายที่มนุษย์กำหนดไว้ได้ ทีนี้ไอ้การที่มนุษย์เป็นผู้กำหนดโปรแกรม เอ ไอ ว่าเป้าหมายมันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นเล่นเกมโกะให้ชนะ ไอ้แบบเนี้ยสำหรับ เอ ไอ มันก็มองมนุษย์ว่าเป็นพระเจ้า เพราะว่ามนุษย์เป็นผู้กำหนดเป้าหมายให้มัน ชีวิตของมันต้องดำเนินไปยัง
Xpander Special Edition Sport ให้สุด ไปกับตัวตนที่ใช่ ได้ทุกบทบาทที่เป็นคุณ สะท้อนทุกตัวตนที่เป็นได้มากกว่า Mitsubishi Xpander Special Edition
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
ยังไง ถูกไหมครับ อันที่สอง เราจะทำให้ เอ ไอ มันมีชีวิตขึ้นมา แล้วผมก็เกริ่นเอาไว้แล้ว ก็คือมันต้องมีความรู้สึกทางกาย ก็คือมีความเจ็บปวด เวลากินอาหารมันก็รู้สึกอร่อยไม่อร่อย มันรู้จักหอม รู้จักเหม็น และอื่นๆ ถ้ามันไม่มีความรู้สึกทางกายเนี่ยนะ มันไม่สามารถมีจิตใจแบบมนุษย์ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีความอยากทางใจ ไอ้การที่มันรู้สึกชอบไม่ชอบทางกาย มันก่อให้เกิดความรู้สึกทางใจ ก็คือเป็นการชอบไม่ชอบทางใจ หรือเฉยๆ และมันนำไปสู่เกมที่มันสร้างขึ้น นำไปสู่ความอยากได้ ในสิ่งที่ตัวตนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยชอบ หรือความไม่อยากได้ในสิ่งที่มันไม่ชอบ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของจิตมนุษย์ มันก็ต้องประกอบด้วยหนึ่งการรับรู้จากประสาทสัมผัสจะมีกี่ประสาทก็แล้วแต่ อันที่สองจำได้รับทราบได้ เข้าใจเป้าหมายการใช้งานของวัตถุได้ มีการสะสมความรู้นำไปปรับแก้ความเข้าใจ แล้วก็เป้าหมายของมันได้ อันที่สี่มีความรู้สึกชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมี ไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดนั้นมันเป็นส่วนของนามธรรม มันก็ต้องมีรูปธรรมที่จับต้องได้ถูกไหม นามธรรมเนี่ยมันจะอยู่ล่องลอยอยู่ในอากาศไม่ได้ มันจะต้องมีฮาร์ดแวร์ และไอ้ตัวนั้นก็คือตัวร่างกาย และนี่คือห้าองค์ประกอบที่พระพุทธเจ้าได้อธิบายไว้ แต่ว่าน้อยคนที่จะเข้าใจ และที่สำคัญก็คือมันต้องปรับแก้ความต้องการของตนเองได้ด้วย ไม่ใช่ถูกโปรแกรมเอาไว้ และไม่มีการปรับแก้อะไรเลย กลับมาดูไดอะแกรมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้เรามีสามใช่ไหม ตอนนี้เรามีห้าแล้ว ก็ไอ้ทางขวาเนี่ยแบ่งออกเป็นสาม ข้างบนเรียกว่าหมายรู้ ข้างล่างก็คือความรู้สึกชอบไม่ชอบ และไอ้ตรงกลางเรียกว่าปัญญาความคิด ถ้าคุณอยากได้บาลี ผมก็พิมพ์บาลีให้ ร่างกายเรียกว่ารูป ฝั่งที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายกับจิต เรียกว่าวิญญาณ ไอ้สะพานที่ว่านี้อาจจะมา อาจจะมาทางประสาท ตา หู จมูก ลิ้น กาย ส่วนที่เรียกว่าหมายรู้ ในบาลีเรียกว่าสัญญา ส่วนที่ชอบหรือไม่ชอบ เรียกว่าเวทนา และส่วนที่เป็นปัญญาความคิด เรียกว่าสังขาร สังขารตรงนี้เป็นคำที่สำคัญมาก และอย่าไปสับสนกับคำไทยที่สังขารแปลว่าอายุเป็นความเสื่อม อันนั้นเป็นภาษาไทย แต่ไอ้สังขารตัวเนี้ยมันเป็นบาลี ถ้าจะให้แปลย่อๆง่ายๆก็คือปัญญาความคิด ส่วนไอ้ที่บอกว่าการปรุงแต่งนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของปัญญาความคิด หุ่นยนต์เนี่ยคุณจะให้มีชีวิต คุณใส่แต่การปรุงแต่งเข้าไปอ่ะมันก็ไม่มีชีวิตหรอก มันต้องมีปัญญาความคิด ไอ้ปัญญาความคิดนี่แหละเป็นตัวที่ปรุงแต่งหรือไม่ปรุงแต่งก็แล้วแต่มัน และหลายคนถนัดภาษาอังกฤษ corporeality ก็หมายถึง working hardware ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ที่ตายไปแล้ว ก็คือฮาร์ดแวร์ที่กำลังทำงานอยู่ หรือพร้อมที่จะทำงาน ตัวที่เป็นสะพานเชื่อมหรือวิญญาณนั้นก็คือ consciousness ถ้าหมดสติก็คือ unconscious ผมเอา feeling มาทางด้านซ้ายนะก็คือความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบที่เรียกว่าเวทนา ด้านหลังนั้นก็คือหมายรู้ แต่ผมใช้คำว่า อาร์ ที ซี เดี๋ยวจะอธิบายภายหลัง และตรงกลางที่เรียกว่าปัญญาความคิดก็คือ intelligence ถ้าเป็นสติปัญญาเทียม หรือปัญญาความคิดเทียม ก็เรียกว่า artificial intelligence หรือ เอ ไอ ทั้งห้าส่วนนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าอธิบายเอาไว้ เพียงแต่พระองค์ไม่ได้เขียนเป็นไดอะแกรม ผมเขียนให้ดูจะได้เข้าใจง่ายๆ ตอนนี้เราก็เห็นละว่ามีห้าส่วน แล้วก็มีภาษาไทยภาษาอังกฤษแสดงให้ดู เอาละครับ เวลาหมดสำหรับคลิปนี้ ผมพยายามทำคลิปไม่เกิน สิบห้า นาที เพื่อให้มี closed captioning ในคลิปต่อไปเนี่ยจะลงรายละเอียดของแต่ละส่วน ว่ามันมีความหมายยังไง มันประกอบด้วยอะไรบ้าง และมีผู้ติดตามมากเกินคาด แม้ว่าเป็นคลิปทางปรัชญาศาสนา ซึ่งปกติมีคนติดตามดูคลิปเหล่านี้น้อยมาก คนสมัยนี้เขาชอบดูเรื่องการเมืองเรื่องดราม่า เดิมทีเดียวเนี่ยคาดว่าจะมีคนดูสักหมื่นสองหมื่น แต่ละคลิปออกมาเนี่ยคนดูเป็นแสน คนที่คอมเมนต์เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากเมื่อเทียบกับคลิปอื่น และโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับช่องอื่น ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงมาก เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
ดีไลท์มีอิมมูลัสจุลินทรีย์โปรไบโอติกเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี กินจบตบดีไลท์